และแล้วก็มาถึงวันนี้ในวันที่อเมริกายอดติด 1 ล้านกว่านะคะไม่ได้ล้านธรรมดา1ล้านกับ 2,000 นิดๆมันก็จะขึ้นไปอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คลิปก่อนหน้านี้แต่ก็ทำมาแล้วว่าอเมริกัน เนี่ยยอดเนี่ย มันจะแตะล้านอยู่แล้วแล้วทำไมออกไปประท้วง มีหนำซ้ำตอนนี้นะคะ แต่ล้านแต่ก็เปิดหาดค่ะแล้วก็ออกไปเฮลฮาวนะคะที่แคลิฟอร์เนียเปิดหาดกันในฟลอริดาหลายที่เนี่ยก็เปิดหาดกัน ตอนที่แต้มอยู่ตอนนี้นะคะเขาเรียก Broward County เนี่ยก็คือหมายพูดง่ายๆว่าตำบล Broward เนี่ยตำบลหรืออำเภอตำบลมากกว่า นะ ยอดติดประมาณจะแตะ 5,000 รายนะคะ แล้วก็อะไรอีก ส่วนฟลอริดานะคะฟลอริดาเองก็ 30,000 กว่าจะแตะ 40,000 นะแล้วก็ทั้งประเทศก็ประมาณ ล้านกว่า ถามว่ามันเยอะไหมมันเยอะแต่หลายคนก็คิดว่าตามเปอร์เซ็นต์จากตัวเลขของ population หรือจำนวนประชากรเนี่ยมันก็ไม่เยอะนะคะ มันก็เลยทำให้เขา เหมือนกับ ใช้ชีวิตเองแบบประมาท แต่เอง พูดในตามของตัวเองเนี่ยตัวเองก็เคยใช้ชีวิตประมาทแบบนั้นเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าฝรั่งเอง เขาจะรู้จักคำว่าประมาทดีแค่ไหนแต่ว่าจากที่แต้มประสบการณ์ที่แต้มทำงานกับอเมริกันเองตั้งแต่เช้าตอนที่ทำงานเรือสำราญเนี่ย แล้วก็ ออกมาอยู่ภาคพื้นนี้แล้ว ก็อยู่อเมริกาเนี่ย คนอเมริกันเนี่ยใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าไม่ใช่อเมริกันฝรั่งเองก็เหมือนกันจะใช้ชีวิตประมาณว่า เกิดมาครั้งเดียวอะ live once แต่เข้าใจคำนั้น live once ก็คือเกิดมาครั้งเดียวฉันก็ใช้ให้มันสุดคุ้มเต็มที่แต่บางครั้ง คำว่าสุดคุ้มเต็มที่เนี่ยมันคือคำประมาทไปด้วยแต่เองก็เคยใช้ชีวิตแบบนั้นแต่เองก็มีคติประจำว่าใช้ชีวิตแบบนั้น ใช้ชีวิตประมาณว่า live once คือ เกิดมาครั้งเดียวก็ใช้ให้เต็มที่ แต่แต้มเอง ก็บวก เพราะว่าอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตหลายอย่างแต้มเองก็มาบวกความใช้เต็มที่แต่ก็อย่าทำอย่าใช้แบบประมาทเพราะคำว่าใช้แบบประมาทมันก็คือการเอาตัวเองเนี่ย ใช้ชีวิตเป็นการเหมือนกับเหยื่อ คือยังไง เราแบบทำไม่สนใจใครเลยทำฉันทำใช้เต็มที่ ไม่ได้สนใจอะไรเลยแล้ว พอเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำตัวเองว่าเป็นเหยื่อแล้วเราก็ไปโทษ คนนั้นโทษคนนี้ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ โทษสิ่งแวดล้อมรอบข้างโทษเศรษฐกิจ โทษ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  ทุกคนหรือสิ่งอื่นรอบข้างของตัวเอง โดยไม่ได้กลับมาดูตัวเองว่าเอ๊ะ ฉันเนี่ยทำอะไรผิดไปไม่ได้ตื่น ไม่ได้คิดว่าตัวเองนะทำอะไรประมาทผิดไปแต่เองเคยใช้ชีวิตแบบนั้นแต่ตอนเนี้ย มีเพราะว่าครั้งหนึ่งชีวิตแต่ ดิ่งแบบตรงดิ่งเหวเลยนะคะตอนนั้นคือแต่ตอนที่แต่หาเงินได้ เดือนละแสนมีเงินเก็บครึ่งล้านนะตอนที่อายุ20ต้นๆแล้วอยู่ดีๆก็ วิบหายไปกับตาเพราะว่าเราไม่ได้เผื่อเราไม่ได้วางแผนเราไม่ได้อะไรแล้วก็อยู่ดีๆเราก็ต้องใช้หนี้โปะหนี้ ให้ครอบครัวซึ่งเราก็ไม่ได้คุยกันซึ่งมันก็ไม่ดีแล้วพอไม่ได้ใช้พอใช้หนี้หมดตัวเองก็ไม่เหลือแล้วช่วงนั้นก็ตกงาน เพราะว่า เกิด เหตุที่ ตัวเองคุมสติตัวเองไม่ได้นะตอนนั้นนะคะก็คือ เป็นบ้า พูดเสียสติว่าไงคะแล้วก็ไปทำงานก็เกิดอุบัติเหตุโดนป้ายโฆษณาขับมอไซค์ อยู่ดีๆป้ายโฆษณาก็หล่นทับแล้วก็อะไรนะตะปูก็แทงเท้า ก็ทำงานต่อไม่ได้ก็ต้องพักก็คือแบบว่าชีวิตมันต่ำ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  แต่พอรักษาตัวเองดีขึ้นแล้วก็โทษว่าทำไมฉันต้องเจออะไรแบบนี้วะนู่นนี่นี่นั่นมันก็เหมือนกันกับชาวอเมริกันตอนเนี้ยทำไมต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ใช้ชีวิตเป็น victim เป็นเหยื่อ พอใช้เป็นเหยื่อแล้วแต่ก็ใช้ชีวิตหลาย หลายอย่างคือโทษฉันอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ไม่ดีก็ได้ ฉันก็ย้าย แต่ผมก็ย้ายค่ะตอนนั้นไปอยู่กับประธานเนาะย้ายที่ทำงานย้ายนู่นย้ายนี่ฉันไม่ชอบสิ่งแวดล้อม ย้ายย้ายย้าย ทำไปหลายๆอย่างทีนี้ จนมาถึงจุดหนึ่งที่ว่าเอ๊ะ ฉันย้ายสิ่งแวดล้อมฉันย้ายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำไมชีวิตฉันมันเปลี่ยนทำไมฉันยังอยู่แบบดิ่งเหวเท่าเดิม เป็นโทษโชคชะตากรรมอะไรของฉันหรือเปล่านี่นะไปโทษโชคชะตาอีกนะ หลายคนอาจจะเคยเป็นแบบนี้ถ้าหลายคนยังไม่เป็นก็ดูแต่ไว้เอาชีวิตแต่มาเป็นประโยชน์แล้วก็เปรียบเทียบกับสถานการณ์อเมริกาด้วยนะคะ เวลาที่แต่อยากให้หลายคนตั้งสติ เวลาที่ชีวิตเนี่ยมันดิ่งลงเหวเนี่ย สิ่งที่เราควรทำที่สุดก็คือควรตั้งสติแล้วก็กลับมานึกดูตัวเองว่า ฉันทำอะไรลงไป ฉันทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ในชีวิตมาก่อน นั่นมันเป็นเพราะอะไร แล้วก็ใช้หลักคำว่า common sense มันก็สมควรแล้วไหมล่ะที่ฉันทำแบบนั้น แล้วมันก็ได้ผลแบบนั้น มันสมควรแล้วไหมล่ะที่แต๋มเองไม่เคยวางแผนชีวิตการเงินไม่เคยวางแผนไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เงินเยอะแล้วก็ใช้แบบโอ้ ทั้งครอบครัวเองไม่ใช่แค่แต๋มเองคือเราไม่ได้เคยวางแผนการเงิน คือเอาตัวเองแต๋มก็เอาชีวิตแต๋มเอาไปฝากกับงานเรือสำราญฉันได้เงินเยอะฉันได้นะฉันกลับไปอีกฉันก็คงจะได้งานอีกฉันก็ได้เงินเยอะอีกคิดอยู่อย่างเงี้ยจนถ้ามันไม่เกิดเหตุนั้นนะคะ มันก็ไม่ทำให้แต๋มตื่น มันบางครั้งเนี่ย จักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหตุการณ์ร้ายๆหรือวิกฤตต่างๆที่เกิดมันขึ้นมาในชีวิตเนี่ยมันอาจจะ เกิดซ้ำๆๆๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดครั้งเดียวแล้วเธอครั้งเดียวแล้วเธอไม่ตื่นไง มันเกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วเธอแบบยังเฉยยังนิ่งอยู่ไงเหมือนอเมริกาตอนนี้เหมือนกัน ยอด หมื่นสองหมื่นประมาทไง ไปเรื่อยๆประมาทไงเป็นล้านเขาก็ยังประมาทไงจนวันหนึ่งถ้าอาจชีวิตเกิดขึ้นในครอบครัวแล้วตายหรือว่าตัวเองเกิดคนใกล้ตัวจริงๆก็คงจะถึงคราวนั้นก็เองก็คงจะตื่น นะคะแต่เองก็เหมือนกัน เหตุร้ายๆอะไรหลายอย่าง วิกฤตหลายๆอย่างที่แต๋มเจอมาในชีวิตเนี่ยอันนั้นแค่เล็กอันนั้นแค่แบบครั้งเดียวครั้งแรกในชีวิต ถ้ามันไม่เกิดขึ้นอ่ะบางครั้งเนี่ยแต๋มก็คงไม่ตื่นบางครั้งมันก็เลยเหมือนกันตบให้มึงตื่นได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ตบครั้งที่สองมึงยังไม่ตื่นอีกใช่ไหมไม่เป็นไรกูตบมึงอีกรอบหนึ่งกูกระทืบมึงเลยทีเนี้ย มึงตื่นได้หรือยัง บางครั้งให้เราคิดอย่างนั้นนะแล้ว อย่ามัวแต่ไปโทษสิ่งรอบข้างอย่ามัวแต่ไปโทษคนอื่นมาดูมาคิดย้อนกับตัวเองด้วยว่าที่ฉันทำอยู่ทุกวันเนี้ยที่ฉันได้ผลลัพธ์แบบเนี้ยมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะฉันหรือมันเป็นเพราะอะไร แล้วฉันสมควร ที่ได้รับแบบนั้นจริงๆหรือ คำหนึ่ง ภาษาอังกฤษ โคดเขาเรียกว่าโคดหรือคำคมอะไรพวกเนี้ยเขาเขียนเขาว่า You will get what you deserve.
You will get what you deserve.
ก็คือ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณ deserve ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร deserve ภาษาอะไร ที่คุณคู่ควร ถ้าวันนี้คุณคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับสิ่งที่ตัวเองคู่ควร ลองย้อนกลับไปว่ามันมีอะไรผิดพลาดหรือมันเป็นเพราะอะไรตัวเองทำเอานั่นอยู่ผิดที่ผิดทางผิดจังหวะหรือนู่นนี่หรือเปล่า ลองกลับไปใช้ common sense ของตัวเอง common sense คือ วินิจวิจารณญาณในเบื้องต้น นะคะ อันนี้แต๋มก็มาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์เอาชีวิตแต๋ม บวกไปกับสถานการณ์ในอเมริกาตอนนี้แล้วกันฝรั่งเองใช้ชีวิตประมาทมาก แต๋มเคยใช้ชีวิตประมาทมากวันนี้แต๋มกับแจม เราใช้ชีวิตสมถะมากๆเพราะว่า อะไร เพราะว่ามันเกิดอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเรามาก่อน เราเคยขึ้นจุดสูงสุดคือ หาเงินได้เยอะสุดเลยแล้วเหลิงหลงตัวแล้วเราก็ กลับเข้ามาต่ำสุดมันทำให้เราตื่น แบบนี้แต่ก็ต้องขอขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตที่มันกระเทาะที่มันกระแทกที่มันตบซ้ายตบขวาตบให้มันเข้ากัน แล้วทำให้แต้มกับแจมตื่นแต้มเองก็ตื่นมาก่อนหน้านั้นแล้วก็มาเจออีกบางครั้งก็ ซึมเศร้าหรือว่าเครียดไปอยู่นานแต่บางครั้งเนี่ยเราต้องเอ้ยมันไม่ได้ละ พอซึมเศร้าปุ๊บหรือว่าเครียดปุ๊บรีบเด้งรีบดึงสติกลับมาแล้วก็ ปรับตัวเองตบตัวเองให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วดำเนินชีวิตต่อแบบไม่ประมาท แต่เองทุกวันนี้กับแจม ใช้ชีวิตแบบ สมถะมากๆไม่อวดไม่นู่นไม่นี่ไม่อะไรละคือแบบ มีวันหนึ่งอยู่กินเนี่ยเราแทบจะไม่ใช้เงินเลย ไม่แทบจะไม่ใช้เงิน เพราะว่าอะไรก็หาคือซื้อมา ตุนแล้วก็มีอะไรก็กินอันนั้นนะคะกินตาม ผักเผือกอะไรเงี้ยก็มีอะไรก็กินอันนั้น คือแบบว่า ขอบคุณเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็แต่มองว่า คลิปนี้เองแต่พูดจากใจแต่ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยแต่ชอบหลายครั้งที่แต่พูดออกมาจากใจมากกว่าพูดมีสคริปต์เนาะแต่อยากให้ สถานการณ์เนี้ยโควิดหรือว่าสถานการณ์วิกฤตในชีวิตแตมที่แตมพอเล่าคร่าวๆให้ฟังเนี่ยเอาไปเป็น บทเรียนเอาไปลอง หรือสถานการณ์ชีวิตพี่น้องเองนะคะยังย้อนกลับไปดูว่า นะที่เราเป็นแบบนี้ที่เรามันเกิดมาหลายอย่างมันมีเหตุมีผลของมันนะคะ เหมือนคำที่พระพุทธศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยได้ยินมามันมีเหตุมันก็ต้องมีผลมีผลอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาจากเหตุแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามชมวันนี้ก็เป็นแค่ทัศนคติของแต้มส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตและสถานการณ์โลกปัจจุบัน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ La La Life Not Life คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย